กลับมาที่สถานศึกษานะครับ โดยที่ทางอาจารย์นะครับ จะต้องทำการ ล็อกอินนะครับ ล็อกอินด้วยผู้ตรวจสอบรายการนะครับ หรือว่า checker นะครับ เมื่ออาจารย์ทำการล็อกอินนะครับ ด้วยผู้ตรวจสอบรายการหรือ checker นะครับให้เช็คมุมขวาบนนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นผู้ตรวจสอบรายการเข้ามาแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ อาจารย์นะครับ เข้าทางเมนูทางด้านซ้ายมือนะครับ หัวข้อจัดการข้อมูลกู้ยืมนะครับ แล้วมาที่การบันทึกค่าเล่าเรียนตามลงทะเบียนจริงนะครับ อ่า นะครับ ก็จะเจอหน้าการค้นหาเหมือนเดิมนะครับ กดค้นหานะครับ อันนี้ผมเลือกทั้งหมดนะครับ นะครับ โดยที่การบันทึก ค่าเล่าเรียนตามตามลงทะเบียนจริงเนี่ยนะครับ เราจะสามารถทำการบันทึกนะครับ ค่าใช้จ่าย เป็นรายคน แต่ว่าการค้นหาเนี่ยเราอาจจะเราอาจจะค้นหาเป็นรายหลักสูตรได้ หรือว่าค้นหาเป็นรายผู้กู้ยืมก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะค้นหานะครับ เป็นรายหลักสูตรนะครับ ก็กดค้นหาปุ๊บก็จะขึ้นมานะครับ สำหรับ record ที่ขึ้นมาเนี่ยเราจะเห็นว่า ข้อมูลที่ขึ้นมาที่โชว์นะครับ จะมีการโชว์ตาม criteria ที่เราค้นหา นะครับ โดยจะมีคณะหลักสูตรตั้งต้นนะครับ อ่า แล้วก็การบันทึกค่าใช้จ่ายเสร็จสิ้นทั้งหมดเนี่ยตอนนี้ครับ เรามี เลขศูนย์ทับสองนะครับ ก็คือมีทั้งหมดสองรายการยังไม่ทำการบันทึกเลยนะครับ นะครับ แล้วก็มีรหัสกลุ่มสาขาวิชามาตรฐานคือ หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็สถานะของ การรอบันทึกเนี่ยก็คือ ยังเป็นสถานะรอบันทึกค่าใช้จ่ายอยู่นะครับ เมื่อทำการคลิกเข้ามานะครับ เราก็จะเห็นแล้วนะครับว่าตอนนี้มีสองรายการที่วิ่งเข้ามานะครับ พอดีรายการข้างล่างเนี่ยเป็นรายการอีกรายการหนึ่งที่ไม่ได้ยื่นเข้ามานะที่ที่ยื่นเข้ามาแต่ว่ายังไม่ได้บันทึกเหมือนกันนะครับ แต่เมื่อกี้ครับทางคุณเนทเนี่ยหรือน้องน้องเนทนะครับ ได้ทำการยื่นนะครับ เด็กชายเด็กดีมีความรู้นะครับ เข้ามาแล้วนะครับ เราก็ทำการ เลือกที่ item นี้นะครับ แล้วก็ทำการจัดการค่าเล่าเรียน นะครับ ผมกลับมาอีกทีนะครับ เมื่อเราทำการกดค้นหาเรียบร้อยนะครับ ข้อมูลของเด็กภายใต้หลักสูตรนั้นๆนะครับ ก็จะโชว์ขึ้นมานะครับ อาจารย์ให้ทำการคลิกนะครับ หรือว่าเลือก item ที่ต้องการ บันทึกค่าใช้จ่ายนะครับ ถ้าเราไม่คลิกนะครับ ปุ่มค่าปุ่มจัดการค่าเล่าเรียนจะไม่ขึ้นนะครับ ทางด้านขวามือจะไม่ขึ้นตรงนี้จะไม่ขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราคลิกนะครับ ปุ่มจะขึ้นนะครับ เราก็สามารถเข้าไปบันทึกค่าเล่าเรียน นะครับ กับค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวเนื่องได้เลยนะครับ ต้องบอกว่าต้องบอกว่าจังหวะที่ เด็กเนี่ยครับมีการทำการบันทึกเรื่องของข้อมูลอะไรเรียบร้อยนะครับที่เป็นข้อมูลเนี่ย อาจารย์เนี่ยสามารถมาบันทึกเรื่องค่าใช้จ่ายตามลงทะเบียนจริงได้เป็นแบบ parallel ได้เลยนะครับ จะได้ไม่ต้องรอกัน นะครับ อันนี้เมื่ออาจารย์ทำการบันทึกนะครับ ทำการใส่ข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งค่าเล่าเรียนแล้วก็ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวเนื่องนะครับ อาจารย์ก็ทำการกดบันทึกได้เลยนะครับ ระบบจะแจ้งทำการยืนยันหรือเปล่านะครับแล้วก็ยืนยันไปนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นการบันทึกค่าใช้จ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ขั้นตอนของเด็กเนี่ยที่มีการบันทึกข้อมูลอะไรเข้ามาเนี่ยอันนี้จบเรียบร้อยแล้วแล้วก็สถานศึกษาตอนนี้นะครับก็ทำหน้าที่ในส่วนของการตรวจสอบ คำขอนะครับแล้วก็มีการเข้ามา บันทึกค่าใช้จ่ายตามจริงเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของการ ลงนามแบบยืนยันนะครับลงนามที่เป็นหนังสือยินยอมนะครับแล้วก็ มีเรื่องของการลงนามสัญญานะครับแล้วก็เรื่องของการลงนามแบบเบิกซึ่งจะเป็นขั้นตอนพร้อมๆกันขั้นตอนคล้ายๆกันนะครับ
ค่ะ กลับมาที่หน้าล็อกอินของเด็กนะคะอาจารย์ค่ะ สังเกตจะหน้าตาแบบนี้เนาะโอเค เราก็ทำการล็อกอินเข้าใช้งานระบบอีกรอบหนึ่งค่ะ โอเค ค่ะ ล็อกอินเข้าใช้งานระบบแล้วนะคะค่ะ สังเกตนะคะว่าอ่าเข้ามาตอนแรกเราจะเจอแท็บยื่นกู้ใช่ไหมคะ ค่ะว่าขั้นตอนต่อไปการทำงานของเราเนี่ยเราต้องมาที่แท็บเบิกเงินกู้ยืมนะคะอาจารย์สามารถคลิกปุ่มน้ำเงินได้เลยค่ะปุ่มน้ำเงินจะเป็นตัวช่วยอีกช่องทางหนึ่งนะคะไปที่หน้าเบิกเงินกู้ยืมค่ะ โอเค เมื่อคลิกปุ่มไปที่หน้าเบิกเงินกู้ยืมนะคะในหน้าเบิกเงินกู้ยืมค่ะจะมีการแจ้งว่าขณะนี้สถานะพร้อมสำหรับการจัดทำแบบยืนยันการเบิกเงินกู้ยืมแล้วนะคะ ให้ผู้กู้นะคะทำการเบิกเงินกู้ยืมได้ค่ะ โดยการเบิกเงินกู้ยืมก็อยู่ในช่วงเวลาที่กองทุนกำหนดนะคะ ค่ะหากเรียบร้อยเนี่ยก็ทำการคลิก ปุ่มเบิกเงินกู้ยืมค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเข้าสู่หน้าจอนะคะก็จะเห็นรายละเอียดของข้อมูลการเบิกเงินกู้ยืมของผู้กู้นะคะว่าผู้กู้สามารถเลือกค่าใช้จ่ายในส่วนไหนได้บ้างนะคะค่ะ ส่วนแรกนะคะที่ระบบนำมาแสดงเนี่ยจะเป็นข้อมูลการศึกษาค่ะข้อมูลส่วนนี้นะคะระบบก็จะแสดงว่าขณะนี้ผู้กู้กำลังจะทำการเบิกเงินของโรงเรียนอะไรนะคะการศึกษาไหนนะคะค่ะอันนี้ก็คือตัวอย่างของวิทยากรจะเป็น มหาวิทยาลัยทดสอบค่ะคณะบริหารธุรกิจแล้วก็หลักสูตร การจัดการธุรกิจการบินนะคะค่ะ ส่วนต่อมานะคะ จะเป็นส่วนของค่าเล่าเรียนนะคะ กับส่วนของค่าครองชีพค่ะ ในตัวของค่าเล่าเรียนนะคะ จะมีข้อมูลนะคะ ประกอบด้วยกันทั้งหมด สี่ส่วนนะคะ ส่วนแรกก็คือเพดานค่าใช้จ่ายต่อปีการศึกษานะคะ อันนี้จะถูกกำหนดโดยกองทุนให้กู้ยืมนะคะ ค่ะ ส่วนที่สองและส่วนที่สามนะคะ จะเป็นค่าเล่าเรียนและค่าใช้จ่ายตามที่สถานศึกษาเรียกเก็บนะคะ อันนี้จะถูกการกรอกข้อมูลโดยโรงเรียนนะคะ ซึ่งก็คือจะเป็นข้อมูลตามที่พี่น้องนะคะทำการบันทึกเมื่อสักครู่ค่ะ ค่ะ ส่วนที่สี่นะคะ เป็นส่วนของการระบุค่าเล่าเรียนและค่าใช้จ่ายที่ผู้กู้ขอเบิกในภาคเรียนนี้นะคะ ค่ะ ส่วนนี้นะคะเราจะต้องให้ผู้กู้นะคะทำการระบุข้อมูลค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะก็สามารถระบุได้ตามที่โรงเรียนกำหนดได้เลยนะคะ อันนี้เนทขอระบุเท่ากับแม็กจริงที่โรงเรียนสร้างไว้เลย ระบุไว้เลยเนาะก็คือ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท อาจารย์กรอกข้อมูลไปพร้อมกันได้นะคะ ค่ะ โอเค หากระบุค่าเล่าเรียนและค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวเนื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนต่อมานะคะ มาดูในส่วนค่ะของค่าครองชีพค่ะ ค่าครองชีพอันนี้นะคะ ค่าครองชีพอันนี้ก็คือจะเป็นตัวตั้งต้นนะคะของตัวผู้กู้ค่ะ ก็คือถ้าผู้กู้ที่อยู่ในประเภทที่สามารถมีค่าครองชีพนะคะ อยู่ในเงื่อนไขที่กองทุนกำหนดเนี่ย ก็จะสามารถเบิกค่าครองชีพได้ค่ะ อันนี้ตามตัวอย่างนะคะ ก็คือค่าครองชีพที่ผู้กู้ได้ต่อภาคเรียนนี้นะคะ ก็คือ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต่อภาคเรียนค่ะ ค่ะ หากข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาดูในส่วนต่อมานะคะ ก็คือส่วนของการลงนามแบบยืนยันการเบิกเงินกู้ยืมค่ะ ค่ะ ให้เลือกประเภทการลงนามแบบยืนยันการเบิกเงินกู้ยืมนะคะ ซึ่งณปัจจุบันนี้เราจะมีเพียงหนึ่งประเภทนะคะ ก็คือแบบกระดาษค่ะ โอเค ค่ะ เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็เหมือนเดิมนะคะ สังเกตที่ปุ่มสีน้ำเงินค่ะ มีปุ่มสีน้ำเงินขึ้น ซึ่งหมายความว่าเรากรอกข้อมูลครบแล้วนะคะ ค่ะ ขอทวนการกรอกข้อมูลในหน้านี้อีกรอบหนึ่งนะคะ อาจารย์ค่ะ สิ่งที่ต้องกรอกนะคะ แน่เลยก็คือ หนึ่ง ค่าเล่าเรียนและค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวเนื่องกับสถานศึกษานะคะ ต้องระบุในส่วนของตัวเลือกว่าค่าเล่าเรียนและค่าใช้จ่ายที่ผู้กู้ขอเบิกในภาคเรียนนี้นะคะ อันนี้ก็คือให้กรอกระบุจำนวนเงินได้เลยค่ะ อาจจะเป็นกรอกตามที่โรงเรียนกำหนดได้ค่ะ ไม่ควรเกินตามนี้นะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ ก็มาเลือกประเภทการลงนามแบบยืนยันการเบิกเงินกู้ยืมค่ะ อันนี้เราเลือกเป็นแบบกระดาษนะคะ ค่ะ หากกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ ครบถ้วนเรียบร้อยแล้ว โอเค ขั้นตอนต่อมานะคะ ก็กดปุ่มถัดไปค่ะ ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ จะเจอหน้ายืนยันข้อมูลนะคะ ก็ให้ผู้กู้นะคะทำการตรวจสอบข้อมูลค่ะ ว่าที่บันทึกที่กรอกไปเนี่ยเรียบร้อยแล้วหรือเปล่านะคะ อ่า หากเรียบร้อยแล้วไม่มีการแก้ไขข้อมูลในจุดไหนนะคะ ก็กดปุ่มถัดไปได้เลยค่ะ โอเค เมื่อกดปุ่มถัดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเจอการแจ้งเตือนว่า การแจ้งเตือนของทางหน้าจอค่ะ เจอว่ามีการบอกว่าขณะนี้ให้ผู้กู้เนี่ย รอไปลงนามบันทึกแบบยืนยันการเบิกเงินกู้ยืมผ่านตัวแทนนะคะ ค่ะ กดกลับหน้าหลักค่ะ โอเค ค่ะ เสริมนิดนึงค่ะ ตัวเบิกเงินกู้ยืมนะคะ ที่แจ้งสถานะว่ารอลงนามสัญญากู้ยืมเงินนะคะ เพราะว่ามีเงื่อนไขค่ะ ก็คือการที่ผู้กู้เนี่ยสามารถลงนามแบบยืนยันการเบิกเงินกู้ยืมได้นะคะ ผู้กู้ต้องลงนาม จัดทำสัญญาก่อนนะคะ อันนี้เป็นเงื่อนไขของสำหรับผู้กู้ใหม่ค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นผู้กู้เลื่อนชั้นปีนะคะ ผู้กู้กลุ่มนี้จะสามารถทำแค่ตัวแบบเบิกเงินกู้ยืมอย่างเดียวได้ค่ะ ก็ทำการบันทึกแบบเบิกเงินกู้ยืมนะคะ ก็คือตั้งต้นที่เนททำเมื่อตอนต้นเนาะ ถ้าบันทึกแบบเบิกเงินกู้ยืมเรียบร้อยแล้ว ก็ดำเนินการลงนามแบบยืนยันการเบิกเงินกู้ยืมอย่างเดียวที่ตัวแทนได้เลยค่ะ อันนี้เนทกลับมาที่ตัว ของสัญญากู้ยืมเงินนะคะ ค่ะ ค่ะ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่าผู้กู้เนี่ยทำการบันทึกจัดทำสัญญากู้ยืมเงิน และบันทึกแบบเบิกเงินกู้ยืมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ลำดับต่อไปนะคะ จะเป็นการที่ผู้กู้เดินทางไปที่ตัวแทนค่ะ เพื่อทำการลงนามสัญญากู้ยืมเงิน และลงนามแบบเบิกเงินกู้ยืมค่ะ